สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีอีกเช่นเคยนะครับ รับเข้าตามคิวอีกหนึ่งคันนะครับผมรับเข้าตามคิวอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับงานขัดปรับผิวนะครับในราคาสิบใบเทานะครับ คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับ Ford Ranger กระบะวีโก้ขัดเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ายังเหลือกิ๊บ นะครับกิ๊บโค้งล้อนะครับรอกิ๊บโค้งล้ออยู่เพื่อจะประกอบนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงตอนที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ คันนี้ก็นัดเข้าตามคิวอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับงานลักษณะ อยากให้ปรับผิวให้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผิวที่อยากให้ปรับแล้วปรับเสร็จแล้วหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าผมได้ลองขัดปรับดูแล้วนะครับรถเข้ามาผมได้ลองเทสขั้นตอนดูแล้วว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นผิวเดิมนะครับที่ลูกค้าอยากให้ ปรับให้หน่อยนะครับผม อยากให้ปรับผิวให้หน่อยก็คือนี่แหละ เป็นลักษณะเหมือนกันเลยครับผมเส้นโครงเหล็ก เส้นโครงเหล็กนะครับภาพสะท้อนภาพสะท้อนข้างหลังนะครับไม่คมชัดนะครับผมทีนี้ผมก็ได้ลองปรับดูแล้วนะครับผมปรับดูแล้ว ภาพที่เห็นก็จะเป็น แบบนี้ เห็นไหมครับ ภาพเส้น คมชัดขึ้นนะครับภาพเส้นตรงนี้คมชัดขึ้นภาพสะท้อนจากพื้นหลัง คมชัดขึ้นนะครับ เห็นข้างล่างบริเวณนี้เหมือนกันเห็นไหมครับตรงนี้ยังไม่ได้ปรับนะครับ ภาพมันก็จะยึกยึกยือมองไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมจะเลื่อนกล้องผ่านมาใน ส่วนข้างหลังบ้างเนี่ยตรงนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้ปรับ อ่ะให้เห็นสองฝั่งเลยแล้วกันนะครับเส้นตรงนี้คือเส้นที่ยังไม่ได้ปรับนะครับ อ่ะเส้นตรงนี้คือ ลองปรับดูคร่าวๆแล้วนะครับแต่ที่จริงจะใสกว่านี้อ่ะเพราะว่าเนี่ยผมแค่ เทสขั้นตอนเฉยๆนะครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอ่าสติกเกอร์นะครับที่ติดมา คงต้องลอกออกทั่วทั้งคันนะครับมีติดที่ไหนผมคงต้องลอกออกจนหมดอันนี้คุยกันแล้วนะครับผมว่า ต้องลอกเพราะว่าเนี่ยครับในส่วน ในส่วนที่มันติดขอบสติกเกอร์อย่างเงี้ยเราจะปรับไม่ได้นะครับเนี่ยเราจะปรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้งานเรียบร้อยสติกเกอร์พวกนี้ต้องยอมเสียนะครับ ชิ้นงานผมได้รื้อไปบ้างแล้วนะครับ ไฟท้าย โลโก้ กันชนหลัง อ่าแรนเจอร์ตรงนี้ก็ต้องเอาออกนะครับสติกเกอร์ต้องเอาออกมีต้องมีรื้อเพิ่มเติมนะครับ ส่วนมือเปิดคิ้วกระจกมองข้างอะไรที่ รื้อได้และทำให้งานเรียบร้อยนะครับบันได เพราะว่าต้องเก็บรายละเอียดของอ่าใต้ซอกบันไดอีกนะครับ มือราวจับหลังคานะครับ roll bar ตรงนี้ ก็ต้องรื้อออกนะครับเดี๋ยวคอยติดตามผลงานนะครับผมว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับช่วงนี้นะครับผมก็รับงานขัด ปรับผิวลักษณะแบบนี้อยู่หลายคิวเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องที่ ติดต่อเข้ามานะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าคิวจะยาวนิดนึงนะครับหลังจากคันนี้ก็ยังมีต่ออีกหนึ่งคันนะครับหลังต่อจากนี้ก็ยังมีต่ออีกหนึ่งคันแล้วก็ยังมีงานซ่อมสีรอบคันอีกตอนนี้ คิวงานตกไปถึงเดือนเมษายนแล้วนะครับผมถ้าพี่น้องจะติดต่องานเข้ามาต้องขออภัยในความล่าช้าในครั้งนี้ด้วยนะครับ ทำงานคนเดียวทำงานคนเดียวทุกขั้นตอนครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับ พี่น้องนะครับลูกค้านะครับที่จะติดต่องานกับผมนะครับถ้าเป็นลูกค้าใหม่ขออนุญาตนะครับถ้าถ้าเป็นลูกค้าใหม่เนี่ย ขออนุญาตเก็บค่ามัดจำก่อนนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นพี่น้องที่ลูกค้าเก่าที่เคยทำกันมาแล้วนะครับก็ไม่เก็บค่ามัดจำนะครับผมถ้าเป็นลูกค้าใหม่ขออนุญาตเก็บค่ามัดจำ หนึ่งพัน บาท ถ้ามีการนัดหมายนะครับทุกกรณีนะครับไม่ว่าจะเป็นงานนัดเข้าซ่อมสีหรือว่าเป็นงาน ขัดปรับผิวหรือขัดเคลือบสีรถยนต์นะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวฝากติดตามผลงานเรื่อยๆด้วยครับถ้ามีเทคนิคหรืออะไรยังไงเดี๋ยวผมก็จะอัปโหลดลงเรื่อยๆนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ